สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาทำคลิปตอบคำถาม Q and A ตามสัญญานะครับ ก็ตอบเลย
โอเคมาคำถามแรกกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งชื่ออะไรก็ แก้วนะครับ ก็ข้อที่สองอายุเท่าไหร่สิบนะครับสามมีจังหวัดอะไรก็ ชลบุรีนะสี่พี่ชอบเล่นเกมอะไร Free Fire ครับห้าพี่เล่น Roblox กับผมได้ไหมโอเคเล่นได้ครับ จากใครก็ไม่รู้นะแต่ก็อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันงั้นเรามาข้อที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งอายุเท่าไหร่สิบครับ ข้อที่สองชอบกินอะไรก็ชอบกินถ้าเป็นขนมก็คุกกี้แต่ถ้าเป็นของกินข้าวอะไรอย่างนี้ก็เป็นผัดกะเพราสามได้แรงบันดาลใจมาจากใครก็คือ พี่กัชชานะ นะผมก็น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากอันนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เปล่าวะ ก็ไปยุเหมือนกันเพราะว่าได้แรงบันดาลใจจากมาทางนี้ ก็สี่ชอบดูอนิเมะอะไรก็น่าจะเป็น Attack on Titan นะก็น่าจะเห็นผมแจกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะรู้ว่าแจก ชอบอะไรมากที่สุดนะถามว่าถ้าชอบตัวละครอะไรในอนิเมะ Attack on Titan มากที่สุดน่าจะเป็นไลเนอร์นะ พอมเทพไททันปอ มาคำถามต่อไปจากช่อง พี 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 ช่องเกมนะ คำถามที่หนึ่งพี่เล่น Free Fire ไหมก็เล่นอยู่นะเล่น เล่นมากๆแบบติดมากๆตอนอายุเท่าไหร่สิบ แล้วไปถามอายุก็มาเยอะจังวะ สุดท้ายนะครับจาก Free Fire ที วี นะครับ พี่จะทำไฮไลท์ Attack on Titan ต่ออีกไหมครับก็ ก็ทำต่อ แต่แค่ยังไม่ได้ทำคลิปก็พอแค่นั้นโอเคจบ ก็ขอบคุณนะที่ทุกคนมาดูคลิปนี้นะก็ตอบกันมาด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้กูด้วยเด้อให้กูทำคลิปต่อไปกูท้อเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ย